ฮัลโหล สวัสดีครับ คุณชื่อ
สวัสดีค่ะ ฉันชื่อ ลูกตานะ
ลูกตาเนาะยินดีที่ได้รู้จักนะครับ ผมชื่อนัทนะครับผม ไม่ทราบว่าคุณโสดอยู่ไหมครับ
ฉันโสดค่ะ ว่าแต่คุณล่ะ โสดหรือเปล่า
ผมโสดนะครับ งั้นเรามาลองศึกษาดูใจกันดีไหมล่ะครับ
ดีสิคะ ฉันดีใจมากเลยนะ ฉันแอบมองคุณมาตลอดเลยนะ เวลาผ่านไป ทั้งสองได้เป็นแฟนกัน แต่ทุกอย่างก็เปลี่ยนไป ผู้ชายไปมีผู้หญิงคนใหม่ และเธอก็ได้แต่นอนเศร้า ไม่พูดกับใครเลย ลูก ทำไมลูกถึงนอนแบบนี้ล่ะ ลุกขึ้นไปโรงเรียนเดี๋ยวนี้นะ
ใช่ฮะพี่ ทำไมพี่ไม่ไปโรงเรียนฮะ
นี่ทุกคน ไม่เห็นเหรอว่าฉันน่ะไม่สบาย ฉันเหนื่อย ฉันเสียใจนะ ลูก เชื่อแม่เถอะนะ ไปโรงเรียนเถอะ ไปโรงเรียนนะลูกตาลนะ เชื่อแม่ ก็ได้ ฉันจะไปก็ได้ เชอะ
สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับการเปิดภาคเรียนใหม่นะ
นั่นมันนัดนี่
ใช่ นั่นนัดแฟนแกปะ
ใช่ แฟนฉันเอง แต่ช่างเขาเหอะ เขาเลิกกับฉันแล้ว
แกเป็นอะไรอ่ะ
ฉันรู้สึกเหมือนฉันกำลังจะอ้วกอะ
แกเคยมีอะไรกับนัดหรือเปล่าอ่ะ
ฉัน แย่จัง
สวัสดีฮะทุกคน ผมมีแฟนจะมาแนะนำทุกคนด้วยฮะ เธอชื่อฟ้านะฮะ เป็นแฟนผมเอง ฟ้า อันนี้นบ อันนี้ยุพา แล้วก็นี่
หวัดดี ฉันชื่อลูกตานะ ฉันเป็นเพื่อนของนัทน่ะ
หวัดดีลูกตาล เราชื่อฟ้านะ ยินดีที่ได้รู้จักเธอนะ
เฮ้ยยินดี ยินดีที่สุดเลย ไอ้ นี่พี่เดินยังไงเนี่ยฮะ โอ้ นี่เธอมาเดินชนฉันนั่นน่ะเดินในเนี่ย เธอเป็นอะไรของเธอน่ะ
เฮ้ยหยุดเดี๋ยวนี้นะ จะรออะไรกันวะฮะ ไปซ้ายเดินในไป
พี่นพ
เฮ้ย บอกให้ไปไง
ขอบใจนะพี่ ที่มา ช่วยฉันน่ะ
ไม่เป็นไรเว้ย ฉันก็ไม่ได้คิดอะไรอยู่แล้ว ฉันไปก่อนล่ะ
พี่คะ พี่ลืมกระเป๋าไว้น่ะ เดี๋ยวฉัน เอาไปให้นะ
หยุดอยู่ตรงนั้นแหละ ไม่ต้องเข้ามา เธอก็รู้นี่ ว่าฉันเคยแอบชอบเธอ แต่ฉันก็ไม่คิดที่จะทำอะไรแบบนี้ เหมือนกับไอ้เลวนั่นน่ะ
พี่คะ พี่
เอาเป็นว่า เรื่องของเธอกับมัน ฉันจะไม่บอกอาก็แล้วกัน ว่าแต่ เธอจะทำยังไงกับเด็กในท้องนั่นล่ะ
พี่คะ ฉันขอร้อง
เธอหมายความว่า
ฉันขอร้องนะคะพี่
ถ้าเธอ อยากที่จะให้ฉัน ทำ ฉันก็ คง พูดอะไรไม่ได้ เอาเป็นว่า ฉันจะไปคุยกับอาแล้วกัน
ขอบคุณมากนะคะพี่ พี่คือผู้ชายที่ดีที่สุดสำหรับฉันเลย ฉันขอบคุณพี่จริงๆนะ ขอบคุณจริงๆนะ
นี่มันอะไรกันน่ะ ลูกชายฉันไม่มีวันทำแบบนี้แน่นอนนะ ฉันรู้จักลูกชายของฉันดีตนบไม่ใช่คนแบบนี้นะ
ลูกสาวฉันก็ไม่ใช่คนแบบนี้ ฉันก็รู้จักลูกฉันดีเหมือนกัน แม่ฮะ ผมเป็นคนทำ เขาท้องจริงๆฮะแม่ ผมจะรับผิดชอบเขาเอง
ไม่ต้องเลยนะตนบฉันรู้จักเธอดีนะ เธอคิดจะปกป้องยายผู้หญิงคนนี้ละสิ ผู้หญิงคนนี้มันก็แค่ผู้หญิงที่มั่วไปวันๆไม่นอนกับผู้ชายไม่รู้ว่าคนไหน ฉันจะไม่มีทางให้ลูกชายฉันมารับผิดชอบอะไรแบบนี้แน่นอนเลย กลับบ้านตนบ
พี่ขอโทษนะ พี่ขอโทษ
พี่คะ ไม่เป็นไรนะคะ ฉันเป็นคนผิดเอง ฉันผิด ฉันผิด ฉันเป็นคนผิดเอง
ลูกแม่ ทำไมลูกถึงเป็นคนแบบนี้ฮะ
พี่คะ พี่ทำให้แม่ผิดหวังอีกแล้วล่ะฮะ